สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็จะพามาดูองุ่นในกระถางนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ก็จะปลูกในกระถางแล้วก็จะเลี้ยง แบบทรงตัว L นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ จะปลูกลงดินหรือว่าจะปลูก ในกระถางนะครับ เมื่อถึงค้างแล้วนะครับ เราจะทำอย่างไรต่อนะครับ ตรงนี้จะเป็นลวดนะครับที่เราจะ ยึด ให้เดินไปตาม ลวดนี้นะครับ ซึ่งก็คืออาร์มของเรานะครับ เมื่อมาถึง เมื่อเราเลี้ยงมาถึงค้างแบบนี้นะครับ หรือว่าใกล้จะถึงค้าง ก็มี บางท่านนะครับ สงสัยว่าเราจะตัดตรงไหนนะครับ และเราจะเลี้ยงอย่างไรต่อนะครับ จะมาพูดถึงในกรณีของตัวทรงตัว T หรือตัว S นะครับ อันนี้คือเราจะ จะตัดตรงใต้ลวดนะครับ อย่างสมมติตรงนี้ลวดลวดนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ เราดูตามข้อนะครับ ถ้าเราจะไปตัดบนนี้นะครับ มันก็จะอยู่สูงไปนะครับ จะทำให้ เวลาเราเลี้ยงกิ่งจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้น ก็คือหลักๆก็จะตัดตรงใต้ลวดนี้นะครับ ตัดตรงนี้แล้วก็ให้ตาตรงนี้มันจะแตกออกมานะครับ ปกติมันแตกมาแล้วนะครับ แต่อันนี้คือผมเด็ดไปเมื่อสักครู่นี้ครับ มันจะแตกมาแบบนี้นะครับ พอเราตัดตรงนี้ปุ๊บนะครับ ตาด้านนี้ มันก็จะแตกออกมาทางซ้ายนะครับ แล้วก็ตา ข้างล่างนี้นะครับ ก็จะแตกออกมาด้านขวานะครับ ซึ่งเราก็จะเลี้ยงไป แยก ด้านขวา แล้วก็ ตัวยอดนี้จะไปด้านซ้ายนะครับ ซึ่งเป็นตัว T หรือจะเป็นตัว H นะครับ ตอนนี้เราก็ไปจัดเองนะครับ ส่วน ถ้าเป็นในทรงของตัว L นะครับ อันนี้คือไม่ได้ตัดนะครับ จะตัดก็ได้นะครับ ถ้าเป็น L ก็จะตัดตรงนี้ ก็ดูตามตานะครับ ถ้าเรา จะเลี้ยงไปทางขวานะครับ ถ้าเราตัด ตรงนี้ ยอดมันจะไปทางซ้าย ซึ่งการดัดออกมาทางขวามันก็จะทำได้ยากนะครับ ก็ทำได้อยู่นะครับ แต่มันจะไม่สวยงามนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นตัว L นะครับ เราก็จะไม่ไม่ตัดก็ได้นะครับ เราก็จะดัด ดัดออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็มัดตามลวดเส้นนี้นะครับ ไปแบบนี้นะครับ ข้อสังเกตก็คือองุ่นนะครับ ถ้าเกิดว่าต้นสมบูรณ์นะครับ พวกกิ่งแขนงนะครับ หรือต่อไปจะเป็นเคนเนี่ย มันจะแตกออกมาโดยธรรมชาตินะครับ แล้วก็จะมีความแข็งแรงสมบูรณ์ มันจะโตไปพร้อมๆกับยอดนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชมเป็นตัวอย่างนะครับ เผื่อใครที่กำลังสงสัยแล้วก็ถึงในระยะนี้นะครับ จะได้เข้าใจแล้วก็นำไปใช้นะครับ ติดตามเรื่ององุ่นได้ทางเพจ ViriyaFarm และรักเกษตรในช่อง YouTube นะครับ สวัสดีครับ